กระแสแรง Miss Universe นครนายก จัดเต็มแบบจุกๆ PD คุณหมอมาร์ท ชัยพล มุ่งมงสามมาแน่ ครั้งแรกกับอีกหนึ่งบทบาท PD Miss Universe นครนายก สองพันยี่สิบห้า สำหรับคุณหมอมาร์ท นายแพทย์ชัยพล บัณฑิตสิงห์ คุณหมอความงามชื่อดัง และผู้จัดการกองประกวด คริส ปัญญา จัดใหญ่แถลงข่าวเวทีประกวด Miss Universe นครนายก โดยเปิดรับสมัครสาวงามตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา และมีสาวงามกว่าครึ่งร้อยให้ความสนใจมาสมัครอย่างเนืองแน่น โดยภายในงานยังมีการร่วมพูดคุยกับบุคคลผู้มีชื่อเสียงในแวดวงต่างๆ เพื่อส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์และคุณค่าของผู้หญิงไทย ซึ่งได้รับเกียรติจากคุณราเมศ ลิ่มสกุล วัฒนธรรมจังหวัดนครนายก และคุณคมสัน สุมนาถ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครนายก ร่วมพูดคุยถึงความร่วมมือในระดับจังหวัด นอกจากนี้ยังมีแขกรับเชิญ นางงามนักแสดงเข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่ง
ครับสวัสดีครับ ผมหมอมาร์ทหรือหมอสมาร์ทนะครับ นายแพทย์ชัยพลบัณฑิตสิงห์นะครับ ตำแหน่ง PD Miss Universe นครนายก ปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ วันนี้ก็เป็นวันแถลงข่าวเปิดรับสมัครเป็นอย่างเป็นทางการของ Miss Universe นครนายกปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็เราต้อนรับผู้หญิงที่มีความสามารถทุกท่านนะครับ ในช่วงอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับ แล้วก็ไม่ไม่จำกัดอายุสูงสุดนะครับ ก็เรายินดีรับผู้หญิงทุกท่านเข้ามาอยู่เป็นครอบครัวของ Miss Universe นครนายกเรานะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมก็ไม่ทิ้งไม่ไม่ได้แยกเรื่องความเป็นหมอกับความเป็น PD นะครับ ก็ส่วนตัวก็คือผมใช้ความรู้ทางการแพทย์เนี่ยประกอบให้กับนางงาม Miss Universe ด้วยนะครับ ทั้งความงามแล้วก็สุขภาพที่แข็งแรงนะครับ ก็อยากให้นางงามของ Miss Universe นครนายกเราเนี่ยมีทั้งความสวยความเก่งและความฉลาดด้วยนะครับครับก็ดีใจมากนะครับก็ขอบคุณมาก ๆ เลยที่สนใจตอบรับกัน แล้วก็อย่างที่ เห็นกันนะครับ คือผมต้องขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนเลยนะครับ ว่าที่มาสนใจงานของของผมในวันนี้ด้วยนะครับ สื่อๆน่ารักทุกคนเลยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ เข้าตาเหรอครับ เข้าตาหลายคนครับ แต่ว่าคือผมจะไม่ตัดสินอย่างที่ผมบอก ผมไม่ตัดสินที่รูปลักษณ์ภายนอกอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องดูถึงความสามารถนะครับทางด้านอื่นและการศึกษาเรื่องความสามารถพิเศษถึงเรื่องภาษาอีกนะครับ
วันนี้ค่ะก็รู้สึกขอบคุณคุณหมอมาก่อนเลยนะคะ ที่ให้เกียรติบิวตี้ในวันนี้ค่ะ อย่างที่บอกไปค่ะว่าบิวตี้เนี่ยเป็นรองผู้จัดการกองประกวด Miss Grand Thailand ก็จริง แต่ว่าในเมื่อพี่ณวัฒน์นะคะ เอาทั้ง Grand และ Universe มาร่วมมือกัน ดังนั้นแล้วเนี่ยบอกได้เลยค่ะว่าบิวตี้สามารถอยู่ได้ทั้ง Miss Grand และ Miss Universe ในวันนี้ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ที่สำคัญเลยจะบอกว่าภาพรวมในวันนี้บอกเลยว่า Impact ยิ่งใหญ่ ไม่คิดเลยนะคะว่าคุณหมอจะเป็น พี ดี ที่ทำเป็นครั้งแรก
อืม
ตกใจมาก ๆ จริง ๆ ค่ะ เพราะวันนี้ทุกอย่างออกมาเนี่ยได้แบบสมบูรณ์แล้ว
ครับ
perfect มาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็ส่วนน้องๆน้องๆนางงามนะคะ ก็อยากจะฝากว่าถ้าอยากที่จะได้มง หนูจะต้องมีการพัฒนาขึ้นเรื่อย ๆ นะคะ บอกแล้วว่าโอกาสมีไว้สำหรับคนที่มีข้อผิดพลาดน้อยที่สุด และที่สำคัญคุณต้องการที่จะมงเวทีไหน คุณช่วยทำให้ตัวเองตรงตามบริบทของเวทีนั้น อย่างที่บอกนะคะว่า Universe ต้องการคนที่มีความ elegant มีความเป็น unique มีความเป็นผู้หญิง และก็มีความเป็นตัวของตัวเอง และพร้อมที่จะทำหน้าที่ให้กับองค์กรของ Miss Universe ได้ดี และที่สำคัญก็อยากหวังว่าใน top ที่สูงที่สุด
ครับ
ก็จะมี Miss Universe นครนายกอยู่ในนั้นค่ะ
ขอบคุณมากครับ
สำหรับพี่นะคะก็ถ้าพูดถึงวันแถลงข่าววันนี้นะคะ จัดได้ Universe จริงๆค่ะ จักรวาลมากๆเลยนะคะกับการจัดครั้งแรกนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอชื่นชมนะคะว่ายิ่งใหญ่อลังการมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่า Universe นครนายกเนี่ยคงไม่ไปไหนแน่ๆเลยนะคะ จะต้องเข้ารอบลึกๆแน่นอนนะคะ แต่สำหรับน้องๆที่ผู้เข้าประกวดในวันนี้เท่าที่เห็นเนี่ยประกวดจำนวน ห้าสิบ ท่านนะคะ เข้าตาหลายท่านนะคะ เราดูจากรูปร่างนะคะ เรายังไม่ได้ดูทัศนะหรือว่า mindset อื่นๆนะคะ ดูจากรูปร่างเนี่ยเข้ารอบลึกๆแน่นอนค่ะ
ขอบคุณคร
เป็นกำลังใจัให้คุณหมอค่ะ
บ
ก่อนอื่นเราต้องไปแข่งในจังหวัดตัวเองก่อนเนาะ ก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอนะคะ
คร
ที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้
ับ เป็นเกียรติกับผมมากกว่าครับ
เออ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ก็วันนี้ต้องบอกว่าการจัดงานแถลงข่าวของทางจังหวัดนครนายกยิ่งใหญ่มาก แล้วก็เมื่อกี้แอบเล็งไว้แล้วคู่แข่งคู่แข่งในอนาคต
คู่แข่งคู่แข่ง
ก็แสดงความยินดีด้วยค่ะ แล้วก็หวังว่าในอนาคตเราอาจจะมีโอกาสได้ร่วมงานกันอีกใช่ค่ะก็
ร่วมงานกันครับยินดีครับ
ฝากทุกคนขอเซอร์ไพรส์มาก เพราะว่าผู้เข้าประกวดคือสมัครเยอะมาก คือสมัครกันแบบให้ความสนใจเยอะมาก ก็เดี๋ยวรอนะคะ รอว่าเดี๋ยว ผลการประกวดจะเป็นยังไง ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะไปร่วมงาน final ด้วย
ได้ครับ ขอบคุณมากครับ
ทรีน่ารู้สึกดีใจมากมาวันแถลงข่าว Miss Universe นครนายกนะคะ ขอบคุณมากค่ะคุณหมอัชวนทรีน่านะคะ
คร บยินดีครับ เป็นเกียรติมากครับ
ค่ะมี ห้าสิบ คนผู้เข้าประกวด ทุกคนเดินเก่ง ทุกคนสวย แล้วก็ wow it's amazing แล้วก็ทรีน่าอยากฝากทุกคน ส่งกำลังใจให้ทุกคนนะคะ
Thank you. ไทม์ไลน์ใช่ไหมครับ ก็เบื้องต้นนะครับคือเราจะเปิดรับสมัครนะครับ อย่างวันนี้ยังเป็นที่สถานที่ของพารากอนนะครับ เราจัดถึงรับถึงประมาณ สามถึงสี่ ทุ่มนะครับ แล้วก็รับทางออนไลน์ถึงวันที่ ยี่สิบ เมษายนนะครับ แล้วเราก็จะเริ่มมีการเก็บตัวนะครับ เก็บตัว ของนางงามที่ จังหวัดนครนายกหรือว่าที่กรุงเทพก็ตามนะครับ แล้วก็จะประกวดเนี่ยคาดว่าจะเป็นวันที่ช่วงวันที่ ยี่สิบ หรือ ยี่สิบเจ็ด เดือนมิถุนาประมาณนี้คร่าวๆนะครับ เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบกันอีกทีนะครับในในเพจนะครับ อยากให้ทุกคนนะครับให้กำลังใจของแฟนของตัวเองเนาะแฟนของตัวเองนะครับ แล้วก็เป็นแรงผลักดันให้เข้า สู่ชั้นลึกๆนะครับ แล้วก็อยากให้ Miss Universe นครนายกเนี่ยในวันนี้เนี่ยอยู่ในติดตาตรึงใจของผู้คนคนไทยทุกคนด้วยนะครับ
เมตานิวครบสดทุกข่าว